ม
ไม่ยังหรอกี
มึง
ยัง
ไม่ผู้ใดผูกคุ้ยไว้หันมันให้ปล่อยมันหลุดบ่อยู่หัน
เพิ่นมาเลี้ยงซะ
ว่าจังไหนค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 น
ปาด
เอียง
คนเมียยังจะเป็น <laughs> อีปอบเอ้ยแล้วเบิ่งปากม้วนกูด้วยมันโคกอีห่า
มาถือว่านี่
มีมึงมาหยังละหาน่ะ
มาหาหมอลำรัตนศิลป์อินตาทยลา
โอ้ย รัตนศิลป์พร้อมอีปอบ ศิลปินภูไทยป้ายเบิ่งเจิงอยู่บ่เห็นติ
บักแซก
โอ้
นี่บ่ศิลปินผู้ไทยวัสดุก่อสร้างมาเลย
โอ้ย
โอ้ย
ว่านี้ทำไมเสียกนี้ทำไมไปเมีย
ไม่ยัง ไม่ยังเกือบ
เนี่ยเอา
หมอลำเทา
โอ้ยอีห่ามึงเถ่าผู้เดียวนึงดอก
โอ้ย มาหยังมาหยัง
ผู้เฒ่า
มึงมาหยังอ่ะน่ะ
ในยินข่าวว่ารับสมัครนางเอกกับพระเอกเลยมากค่ะ
แม่นครับ
รับสมัครนางเอก
จ้า
มึงสิมาสมัครเป็นนางเอก
เมียนค่ะ
โอ้ยพวง
ยัง
ดังบ่ดังกับปีนี้ล่ะมึง
นางเอกก็เปิดรับสมัครอยู่แต่ว่าผู้ใดสิสมัครเป็นนางเอก
หนูค่ะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะโอ้ยกูเมาขึ้นยากแต่อีห่างเอ้ย
แม่ง
แล้วเบิ่งตีนในเปียงยอกกินเป็นกระดูก เดี๋ยวเบิ่งเล็บตีนกูว่าฟ้าบักหอยหน้าอีปอบ
โอ้ยมันก็คือปลาบอกหอยหน้าจังไหนเนาะกว่าจิหมุนมาได้เนาะ
เอามากับลูกตีหนน่ะ
ลูกจังไหนตบปาก
ไปเท่าบักไป
เอาไม่หยังขสัตว์
ผัวได้เหรอนี่
ผัว
ค่ะ
หัวก่อนเขาอีก
ข่อยไม่อยากเห็นย่ามันผสมพันธุ์กันแต่พวก อุ้ยสิบ่ซ้ำเขียนจะหน้าเสื่องอึ้งอีปอบไม่เนาะ
มันก็บ่ได้ยากเด้อล่ะ
คันรุ่นนี่เป็นนางเอกว่าเอาแล้วตายส่วนนั่นแก้วนาฏการมีแต่ผู้เสียงดีๆไปกลับในเมื่อบานซะ
โอ้ยสิมาเสียงดียังสู่คอยบ่ได้ดอกร่องไรเหลือไรเรื่องปานนั้น
ผู้ใดไหล
ได้สุวรรณนั้น
ปาดจะของเสียดีว่าหันทอ
โอ้ย
ค่ะ
ลองให้กูฟังจักก่อนเนี่ยเปียง
เราอุกพ่อตายบ่อายวะ
ประหยัดเราเห็นหยัง
เสียงนางเอกเมงจะได้จะเสียงยังสั่น
หนูหลงขี้
โอ้ยอีปอบมันก็ตกใจตกใจขากูโทกหลุดเด้
ว่ามันติดแสบ
ผู้ใดเป็นพระ
นางเอกยังขึ้นไปแต่เสียวเถอะ
เขาบอกว่าชัด
จี้จี้
ได้มักกันมานานหลายฝ่าลาปีแล้ว
ได้รักกันมานานหลาย ปีแล้ว
มือใดน้อพี่ถ้วยสิมีโอกาสกลับขึ้นไปดมสี
เมื่อไหร่เนาะพี่เคยที่มีโอกาสกลับขึ้นไปเริ่มผี
โอ้ยบักพระเอก ดมสี
ดมผี
เขาจำไหลถอมันเป็นง่อย
ที่
เอามาพี่น้องครับเปิดโตพระเอกเรียบร้อยแล้วเขามาทางนางเอกบัญญังมอบาทเนี่ย
เดี๋ยว มีมึงอีนางเอกง่อยขาข้างไหลเศร้าคือหมาแม่ลูกอ่อนติไหม
ง่อยยังคือเสกกองกลกองกอยประดันโดนเนี่ย
กลัวไม่เมื่อยเนาะ
มา
กลัวมันคุ้ยเมียแดดอีหามึง
หันหน้าไปหาพี่น้องง่อยคือคือ เออ มันสิตก สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
อะไรอีเอาอะไรน้อง
อีฉันมีน้ำเยอะแล้วว่าสู้สี
อีหายนี่ละอุ้ย
อีหามเว้ยเนาะสู้สี
อุ้ย
โอ้ย มันเป็นง่อย
เออเออ เอาถือว่ากูเข้าใจว่าหันชอบ
มีผู้บ่าวชื่อว่าถ้วยเทพ
มีผู้เอาหัวคุย
ได้มากันมานานหลายฝ่าลาปีแล้ว
ไอ้รับกันไม่อะไรแล้ว
เมื่อใดน้อพี่ถ้วยสิกลับมาดมสี
เมื่อไหร่จะให้คุยกับมันตรงนี้
โอ้ยอีห่าเอ้ย
บอกอยากเบิ่งใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยวฟง ไม่งั้นไม่ไงอันนั้นนอนบ่หันฟง